One News ตรงไปตรงมา
ในช่วงเทศกาลแบบนี้ใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนี่ยในเฟซของ แฟนเพจของ Facebook ต่างๆนะคะที่คนเข้าไปดูกันเนี่ยบางคนก็บอกว่าถ้าหากไม่ได้ไปเที่ยวนี่ก็ทานอาหารกันดีกว่า
ครับ อืม
สนุกสนานกันแต่ว่าคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ถือว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ
ครับ
การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้าหากรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นเสี่ยงโรคทางเดินอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคอุจจาระร่วงหรือว่าอาหารเป็นพิษด้วยค่ะ
ก็ต้องระวังกันนะครับซึ่งกรมควบคุมโรคก็ออกมาเตือนประชาชนให้เลี่ยง 10 เมนูอาหารหน้าร้อนที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับเพราะเมื่อเป็นแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตได้เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
ส้มตำ แกงกะทิ น้ำแข็งบด และขนมที่มีส่วนประกอบของกะทิเหล่านี้ ล้วนเป็นอาหารสุดโปรดยอดนิยมของคนไทย แต่ในช่วงหน้าร้อนกลับกลายเป็นอาหารที่เสี่ยงต่อโรคทางเดินอาหารมากที่สุด เนื่องจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว ทำให้อาหารประเภทลาบ ข้าวผัดปู ขนมจีน หรือแม้แต่ยำต่างๆบูดเสียได้ง่าย เพราะแบคทีเรียในอาหารจะเจริญเติบโตได้ดี มีความเสี่ยงสูงที่จะเจ็บป่วยจากโรคระบบทางเดินอาหาร ทั้งโรคอุจจาระร่วง และอาหารเป็นพิษ ซึ่งอาจส่งผลรุนแรงจนถึงแก่ชีวิต ลูกค้าร้านส้มตำแห่งนี้บอกว่า เธอและเพื่อนๆ มักจะรับประทานส้มตำที่ร้านนี้บ่อยครั้ง แต่ละครั้งที่ทานก็ไม่ได้คำนึงถึงความสะอาด เพราะเชื่อว่าเป็นร้านที่ไว้ใจได้
ก็ส่วนใหญ่จะซื้อแบบวันต่อวันนะคะถ้าเป็นของสดนะ แล้วก็ตามร้านนี่ก็เลือกอันที่มันปรุงสุกอะค่ะแล้วก็เลือกร้านที่ไว้ใจได้
อาหารประเภทนี้มันเสี่ยงแล้วเรา
ค่ะ
ยังจะรับประทานอยู่ไหม
มันแซ่บอะค่ะก็ต้องกินนิดนึง
จากการเฝ้าระวังโรคของสำนักระบาดวิทยา กรมควบคุมโรค เผยสถิติผู้ป่วยโรคทางเดินอาหารในปีที่ผ่านมา พบผู้ป่วยอาหารเป็นพิษ 134,516 ราย เสียชีวิต 1 ราย และผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วง 1,106,900 ราย เสียชีวิตถึง 8 ราย ทั้งสองโรคพบมากที่สุดใน 10 เมนูยอดนิยมในช่วงหน้าร้อนของทุกปี นายแพทย์โสภณ เมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรค แนะนำประชาชนถึงวิธีการป้องกันความเสี่ยงจากอาหารทั้ง 10 เมนูยอดฮิต และให้เพิ่มความระมัดระวังในการเลือกซื้อและเก็บรักษา พร้อมแนะให้ยึดหลักกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ส่วนร้านค้าควรมีความรับผิดชอบ ปรุงอาหารให้สด สุก และสะอาด
ป้องกันนะครับป้องกันในเรื่องของช่วงนี้เรื่องของโรคที่มากับอาหารและน้ำนะฮะต้องรับประทานอาหารที่สุกสะอาดจริงๆนะครับแล้วก็สูตรสำเร็จคือกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับแล้วดูว่าอาหารกลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยอาหารข้าวกะทินะครับอาหารพวกลาบพวกยำหอยแครงต่างๆพวกนี้ต้องระวังนะครับสำหรับผู้บริโภค นะฮะในส่วนคนขายนี่ผมคิดว่าท่านต้องรับผิดชอบ นะครับต่อลูกค้าของท่าน
หากพบว่ามีอาการควรดื่มน้ำผสมเกลือแร่เพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไป ไม่ควรทานยาให้หยุดถ่าย เนื่องจากจะเป็นการสะสมเชื้ออันตรายเอาไว้ในร่างกาย เสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด หากอาการไม่ดีขึ้น ให้รีบพบแพทย์ในทันที
One News ตรงไปตรงมา